อวกสดีทุกคนนะมันนี่เขาเกิจดจาทุกคนมาหลินเกมที่กำลังฮิตแลยก็ดังที่สุดนะในตอนนี้ถือว่าเป็นเกมที่าดินสามารถดินกับมูหรือว่าหลายๆคนได้เกมน,นี้มิซอว่าเกมอมงอัดเนาทุกคนตอนนี้เขาเล่งเลือกหนา,หากากอยู่เลือกหนากากว่าจะเอาหนากากแบบได้ ตอนนี้เขาลินโหมดออนไลน์แล้วเขาขไปลินในห้องแต่ว่าเขาเป็นซางกันแล้วเออเขาขาไปลินน้ำเขาอาอเขาแล้ะขาตะกรจะเป็นเอ้าทุกคนเดี๋ยวเป็นกาตะกรนะทุกคนอืมเขามาตาแหลกกันเดี๋ยวเป็นกาตะกรเลยแต่ว่าโศกดีมานมานมานอ้เอาดีวะเนาะคนแหลกเนาะเอาดีวะเอาดีวะอืมเอาดีวะอุ้ยสงสารไปไปดอกอุ้ยเอาดีกว่า จะได้ก็ย่าเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวจังขามันยังโมเนียเบิงเ่งแผนที่ก่อน <c oughs> จังหวะนี้ต้องเลาะหาเลาะหาเลาะหาเขาจะขาแบตเว้นเนียนแบบนี่นี้ <c oughs> ไปแล้วซบหนึ่ง <c oughs> จังหวะนี้นะดีทุกคนจังหวะที่เขากำลังเหตุเควสอยู่แบบเอาเขาค่อยๆเ,เขายา่อมเขาย่อมเข้าไปนะ จังหวะที่เขากําลังเบ่งแผนทีเหตุเวสเขาจะบอสามารถเทนว่าเฮาอย่างเขาไปได้เขาจะบอได้สังเกตไปนั้นเนาะแล้วจังหวะที่บ่มีคนหรือว่าคนหน่อยเขาก็ห,กา,หาจังหวะนั้นได้โอกาสก็ชอบเลยอนะถือว่าโศกลายเนาะคนนั้นหมดคุ้มไปดีกว่าขี่ขานยางแหละเห้เบ่งหลานเล่ากันบ่มีภไยบ,บอกบบก้าโพได้นี่ขึนเลยก็จะบบมีภไย จบจืดึบจับจืดึบจืดทึบมี่พายวนอุ้ยเอ้าซีี้คือมาอยู่ไหอ่าคือเราแวกเขาเนี่ยมันถากดบ่เออ้ิววิทุกคนบัวหัวอะไรวะเขาเป็นคาตกรอเฮ้ยบอแมนตียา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 ไดยาได อย่าทำเห็ดเห็ดแบบนั้นเห็ดแบบนั้นประสมกันยังไงเลยอย่าหาทำเด้ออย่าหาทำเอ้ยแบอแหม่แบนสีแดงโอเคไปบายสีแดงเอ้ยเอา เฮ้ยเขากระดึกแบนทุกคนีแสดงว่าโมฆะเดะดูว่าเกมนี่ยังมีต่อดูว่ายังดีทุกคนมีคนสงสัยเขาแยงคนเดียวดูว่าเขาแบนหมวยกับโบว์กันชมชมเออเวีว้าว้าหวี อยากมีมูอยากมีมูอยากขาไปจักคนตนุ่นคุ้มอ่าไอ้ยเอ้ย,อยบอรตัด,ดีกว่า <c oughs> ไปหรอกอย่างเอาเดี๋ยวเขาจะสงสยัยเขาต้องอยู่ยาวๆแบบเนียนๆแบบเนียนๆตอนแรกหน่นนนอยๆขาตะกอนแบบโปปากโปปากเราถูกเหเจดจีรีหรือโอเปรงเอ็กแล้ว,ๆๆๆๆๆลวห้องไปแล้วมึงนึงนี่ ออ mm hmm. <c oughs> อืคนนี้พออีกแลว้วพออีกแล,ล้วเมียวัดซีกลิ่นเปลี่ยนเป็นอยู่ด <c oughs> รว่แอบปลิ่นใหม่ใหม่ว่าตะกดไอ้น,นี่ต้องเบิ้งหลานเล่าก่อนได้ท่าเบื้กล่องวงจรปิดแล้วเนี่นยนี่ไปวงจรเปิด <c oughs> โอ้สีหนึ่งเงินอโอ้สีเขียวอ๋อหน้าจะสงสัยเราทุกคนเขาหนูแหวงเขาเลยเนะี่ นี่ว่าเขาสงสัยแร้วะเขาเป็นเฮ้ยบัวได้แบบนี้ต้องหาท่าหาท่าขาพิดปากเลยทุกคนเดี๋ยวจะช่วยแล้วก่อนข้อจะกอมในครั้งนี้ก็เป็นอย่างเสียงเป็นเหี่ยมอืมไปแล้วะต้องให้เขาบึงเคว็ดเป็นทีก่อนอาจจะเอ้าไปแล้วไปใส่หวะ ตามหล่าแน่นี่เดี๋ยวโอ้ยอยู่นี่เองเอีจังหวะหาจังหวะหาจังห <c oughs> ว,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 วงละ,ละก่อนมีไฟปอมนี่แล้วปอมอีอียเดียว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 เบิ้งดัดล่าก่อนถ่ายย้อนเด้อคำหน่อยเด้อ <c oughs> มีไรปอมอย <c oughs> มาฝากแนวิ่งวิ่งแบบไอตูนแอนแบบไอตูนไอจ้าจ้าจะเอ,อ้ยคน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 เฮ้ยเขาจะสงสัยบอกว่าเฮตโตปกติเฮตโตปกติทุกคนเฮตโตปกติเฮตโตปกติแบบว่ามียังเกิดขึ้นเฮตแบบคือคนปกติเขาบ่ได้เป็นกาตะกอน่ได้เป็นกาตะกอน <laughs> ทำตาเหตุตามเขาเหตโตปกติคือเขา เขาเขากันได้เอาเขาขกันได,เขขนได้เขาบริเป็นคาตกรอเห็นในเขาเส้อทุกคนว่าเขาบริเป็นคาตกรอ <c oughs> แบบนี้เขาต้องฮาแพะหัมบาททุกคนไอแพะฮัมบาทแทนเอาเป็นฆาตกรแบบมบบดบาทเลยนะทุกคน <c oughs> ใส่หายใส่หายแเขาโบเห็นซบทุกคนหลอดไปเขาจะใส่โอกาสนี่แหละสีแดงเขาโถดน้ำเด้อ,ขอเขาเช็ดตัวปกติมีคนเห็นซบทุกคน เขาคิดว่าเขาจะสงงใสสีแดงกับเฮ้าสองก้นเลยเด็กเพราะว่าเขาายางก่อนเลยไม่เขาที่ต้งรังเขาเพีนศพ <c oughs> หรือว่าเขาจะสงใสไปวะสีแดงมะหรือว่าเขาอี๋ย,ยาดดินดนๆเน <c oughs> ี่ยเออเยอ้าว เอ้เด็กอโ้ส่งดีไปออยู่เงวทุกคนอยู่เงวเหลือสามคนเลยวันนี้ขานจงฮ้าจะไอโอกาชีอ้อยียเอ้าชิสมเอี่ยโอ้ยเกิน เออหรือว่าเขาสงสัยเขาอะเขาจะขาวแบบเดียวเอ้ยบอสีสมอืมมักแบนเอ้ยเอาสีน้ำเงินดีกว่าบอสีสมเนี่ยแช่บอกประกาศแล้วยวอุ้ยอุ้ยโอซบี้เดี๋ยวไม่ไม่นะเจอสีสมเด้อ ดีว่าเกมนี้ขาตกรชนะก็คือเฮ้าสนัตน์นะทุกคนหัวมีไม้จับไหลเลยว่าเขาเป็นขาตกรต่ว่าภาคก,กินสำเร็จที่ว่าเกมนี่ก็จบลงแล้วทุกคนดีว่ากับมวนมวนมวนอยูอ่เนาะเออมันเป็นเกมดีว่าแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเฮาหลินออนไลน์นทุกคนจบเก